สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามดึกนะครับผม อยู่กับก.เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ วันนี้ ไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วครับ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่า ทำเครื่องนะ ประกอบเครื่อง Ford Fiesta ที่ว่าตัวนี้ที่ว่าเสื้อแตก <coughs> โทษนะครับ ประกอบเครื่อง Fiesta ที่ว่าเสื้อแตกนะฮะ ให้เจ้าของเขาไปทำมาเองนะครับ ให้เจ้าของเอาส่งโรงกลึงทำจัดการอะไรก็แล้วแต่ฮะ ผมมีหน้าที่ประกอบ ถ้าประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอะไหล่ที่มันเสียหาย ที่เหลือนี่เดี๋ยวเจ้าของเขาไปหาใส่เอาเองนะครับ เทสกำลังอัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เทสกำลังอัด กำลังอัดดีทุกสูบเลยนะครับ ใช้ได้หมด เพราะว่าเจ้าของส่งเสื้อสูบไปทำนะครับ ตีปอกใหม่ ปรับเคลียร์แลนซ์ข้อเหวี่ยงใหม่ ก็คือส่งโรงกลึงนะครับของสหเจรไนนะฮะ รังสิตซิวเมืองนะครับ ของสหเจรไนนะครับ ก็ ประกอบเสร็จแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำเซฟิโลต่อเลยนะครับ พอทำเซฟิโลเสร็จ ผมก็จะไป บุรีรัมย์บุรีรัมย์พ่อ จะไปฟังตัวอยู่บ้านแล้วแนะแล้ว <laughs> จะไป มีวัดอยู่แถวนั้นจะไปบวชซะเลย นะ อยู่นานจัดบวชมันซะเลย <laughs> เฮ้ย แต่กลับมาก็เมื่อวานไปชลบุรีมานะครับ ไปบางพลีอ่าไปทำรถที่บาง อ่าไปธุระที่บางพลีเสร็จก็ อ่าเลยเลยไปชลบุรีบางแสนไปสะพานใหม่ ก็วนรถเล่นนะครับ แล้วก็แวะนั่งกินนะครับ นั่งกินเสร็จแล้วก็กลับนะไปคนเดียวครับ ไปคนเดียว เมื่อวานไม่ได้พาใครไปนะครับ ไปคนเดียวครับ เพราะว่า จากบางพลีนะครับ วิ่งเลาะสุขุมวิทสายเก่าไปนะครับ มันใกล้อะมันไม่ไกลอะหกสิบกิโลเองอะ ผมดูใน จี พี เอส มันหกสิบกิโลก็เลยไปนะครับ ไปถึงก็ไปถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึง แล้วก็ไปนั่งกินวิ่งเลาะตรงนู้นจริงๆมันมี ที่เที่ยวเยอะกว่านั้นนี่นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องสาวๆเลยเยอะแยะมากมายเลย <laughs> แต่ก็เลือกที่จะกลับบ้านนะครับ <laughs> ไม่อยู่ครับ เพราะว่า เรื่องพวกนั้นมันเป็นเรื่อง ธรรมชาตินะครับ แต่มันอยู่ที่เราครับว่าจะเลือกปฏิบัติแบบไหนนะฮะ นะครับผมถ้าเป็นคนเที่ยว สาวๆนี่ก็คงยังไม่ได้กลับหรอกครับ เมื่อคืนกลับมาก็ กลับมาขับรถกลับมาก็ดูไลฟ์สดเสี่ยตินด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็มาถึงบ้านช่วงที่เสี่ยตินแกลงรถแมคโครพอดีเลย ขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ครับ วิ่งยาวเลยครับ เอ่อ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอ่อ ขากลับขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์จากบางนาเลยครับ ยิงยาวมาเลย แล้วก็ เอ่อ มาลงนี่เลยครับ ลง อ่า วนลงพระรามเก้า แล้วก็วนไปมอเตอร์เวย์ออกกลับบ้านเลยนะฮะ มันก็เลยเร็วนะครับ เพราะว่าบนทางด่วนไม่มีใครขึ้นหรอกครับ เขาวิ่งข้างล่าง เขาไปวิ่งแบบ เขาไปวิ่ง เขาไปวิ่งลุกคลื่นข้างล่างกันน่ะ เส้น <laughs> เส้นจาก อ่า ชลบุรีมาบางปะกงมาเข้าบางนานะครับ แต่จริงๆถ้าวิ่งข้างล่างนะครับ ก็เบี่ยงออก วิ่งลัดเข้าสุวรรณภูมิก็ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ เข้ากิ่งแก้ว เข้าอะไรนะ ร่มเกล้า ออกนิมิตใหม่ ออกหลังบ้านนะ มาโผล่หลังบ้านก็ได้นะครับ แต่อันนี้ขับทำเวลาครับ ขึ้นทางด่วนยาว แบบยาวๆเลยครับ ก็ มันเป็นอะไรที่เราแบบว่าเวลาเราไปเรารู้สึกผ่อนคลายครับ มันใกล้ๆครับก็เลยไป ถ้าไปถึงขนาดนั้นก็ส่วนมาก ส่วนมากเวลาผมไปแถวนั้นนะครับ ถ้ามีเวลาเหลือ ผมก็ไป ผมก็ไป อ่า บางแสนตลอดนะครับ เพราะว่า เอ่อ มันใกล้ครับ ถ้าไปแถวบางพลีแล้วมันจะใกล้นะครับ ก็ไปนั่งกินนั่งเล่นนะครับ แต่ช่วงโควิดอะไรเนี่ย มันก็จะหงอยๆไปครับเมื่อก่อน เอ่อ เขาก็จะมีเวลาเขานะ เมื่อวานนี้ก็ไปนั่งกินอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้งครับ แล้วก็กลับ ลิงก็เอาแอลกอฮอล์ล้าง ล้างมือไปกินเลยหนึ่งขวด <laughs> แม่งกดใหญ่เลย ยิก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 เลยผมถ่ายไม่ทัน เอ้แม่งกดขวดแอลกอฮอล์เป็นด้วยให้มันเย็นมือแล้วใส่ใส่กลัวโควิด <laughs> แต่ผมเคยดูในคลิปนะ ไอ้ที่อะไรนะ เวลาใครไปให้อาหารให้กล้วยให้อะไร เวลามันขึ้นไปบนฝากระโปรง มันขึ้นไปบนหลังคานี่ เสากงเสาอากาศนี่ ไอ้คิ้วรางน้ำบนหลังคานี่ มันดึงเละเทะหมดนะ พวกอีสุอะ ดึงเรียบร้อยหมด เจอเจ้าถิ่นดึงซะเรียบร้อยเลย เคยดูในคลิปนะ ไอ้เคยดูในคลิปอะไรนะ ติ๊กต็อก อะ ไอ้ที่ ที่ว่ามันมาทำภารกิจ อ่า ภารกิจยั่วสวาทกันบนหน้าฝากระโปรงรถอะ เฮ้ยนั่งโคตรฮาเลย อะไรนะ โหมาทำกิจกรรมบนบนฝากระโปรงรถเลย รถกำลังวิ่งอยู่ด้วย โอ้โห จัดโชว์เลย สงสัยคู่นั้นบอกเธอเธอสงสัยต้องเราต้องหาโรงแรมเข้าแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว เจอลิงมันยั่ว แหม featuring กันบนฝากระโปรง <laughs> ดูโคตรฮาเลยว่ะ แต่ตรงนั้นน่ะผมก็ไม่ได้ไปหลายปีแล้วนะครับ ไม่ได้ไปหลายปีแล้ว อ่า อะไรนะ ไอ้สะพานใหม่อะไรก็ไม่เคยได้ไปนะ เพิ่งไปเมื่อวานนี่แหละ ผมตอนแรกผมคิดว่าทางฝั่งทาง อ่า อะไรทางโรงแรมแล้วก็เข้า เอ่อ หาดบางแสนนะ แต่ดูสภาพแวดล้อมมันไม่ใช่ โอ้ ผมเมื่อวานนี้ไปเนี่ยมันสวยจริงๆเลยตอนค่ำคืนน่ะ เขาเห็นผมถามเด็กที่ ที่เขาดูแลดูแล อ่า ที่นั่งนะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาสร้างมานานแล้วนะพี่ มันนานมากเลยนะพี่ เขาบอกอ๋อเหรอ เราไม่เคยได้มาไง บอกน่าจะหลายปีแล้วพี่ <laughs> แบบน่าจะเกือบสิบปีแล้วมั้งอะไรเงี้ย เอ้ย แต่เราดูแล้ว เอ้ย ทำไมมัน มันยังใหม่อยู่ตลอดอ่ะ เออ มันก็สมชื่อสะพานใหม่อ่ะ ใหม่ตลอด แต่ละแยกแต่ละวงเวียนนี้ก็จะมี เอ่อ รูปสัญลักษณ์ต่างกัน ก็จะได้จำได้ว่าวงเวียนไหนตรงไหนแยกไหนนะฮะ มีทั้งฉลาม มีทั้งเรือสำเภา แต่วงเวียนตัวอันใหญ่นี่ก็ไม่มี ไม่มีอะไรครับ ไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลย ก็ไปขี่เรื่อยเปื่อยเมื่อวาน เมื่อวานก็ รถสตาร์ท อ่า คนเข้ามาเที่ยวกัน สตาร์ทไม่ติดผมก็พ่วงแบตให้เขาอีก <laughs> เออ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรครับ ก็ไปพ่วงแบตให้เขาอะไรครับ ก็จังหวะก็จอดอยู่ตรงนั้นพอดีเลย ผมก็จะไปอยู่แล้วแหละ ก็จะกำลังจะออกอยู่แล้ว พอดีเขาสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทอึด อึด อึด อยู่งั้นแหละ มากันตั้งหลายคน ก็เลยบอกเออเดี๋ยวผมพ่วงให้ เพราะว่าเข็นก็ไม่ติดหรอก เพราะมันเป็นรถระบบไฟฟ้าทั้งคัน บอกมันพ่วงให้แล้วก็ วิ่งเปิดกระจกกันไปสักพักนึงอ่ะ แล้วค่อยเปิดแอร์ ห้ามดับ แวะปั๊มอะไรก็ห้ามดับ แต่ถ้าเอาชัวร์เลยก็ อ่า ให้แวะ ให้แวะร้าน เพราะมันยังไม่ ไม่ ไม่ ไม่มืดนะครับ ถ้าวิ่งออกไปเส้น อ่า รอบนอกแล้วก็จะมีพวกร้านแบตเตอรี่ ร้านอะไรเงี้ยก็จะมีอยู่ เพราะผมผ่านผมก็เห็นอยู่ ผมก็เลยบอกให้ไปร้านนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ แถวๆนั้นน่ะจะมี เพราะว่าเราวิ่งผ่านมาครับ เขาก็เลยไปร้าน เขาบอกเดี๋ยวไปร้านแบตเตอรี่เลย เปลี่ยนแบตใหม่ ก็แบบนั้นก็ดีครับก็แบบเอาชัวร์เอาสบายใจนะครับ เพราะผมบอกแล้วว่าไฟชาร์จปกตินะ ไดชาร์จไม่เป็นไรแบตน่าจะเสื่อมสภาพแล้วเพราะมันขึ้นขี้เกลือมากเลย เป็นรถรถเก๋งนะครับรถเก๋งใหม่ ก็น่าจะประมาณแบตก็เดิมๆโรงงานเลยแหละ รถน่าจะประมาณสองสามสามปีมั้ง ก็เลยเขาไปเขาก็เลยไปเปลี่ยนแบตใหม่มั้งครับเพราะว่าผมบอกไปเขาบอกว่าเขาจะไปเปลี่ยนแบตใหม่เลย เดี๋ยวมันเที่ยวไม่สนุกเขาว่า <laughs> อ่าดีครับ เมื่อวานกลับบ้านมาก็ นอนเลย <laughs> น้ำไม่อาบตามเคย <laughs> เช้ามาก็ทำงานครับเช้ามาก็ทำงาน ประกอบเครื่องจนเสร็จแล้วนะครับแล้ว พรุ่งนี้ก็ ต่อด้วยเซฟิโลนะครับสานต่อเพราะว่าผมจด จดรายการไว้ว่ายังค้างอะไรบ้างเดี๋ยวเพราะว่าพอเราวางมือปุ๊บเดี๋ยวมันลืมครับต้องจดเอาไว้ ต้องจดรายการเอาไว้ว่าเราค้างอะไรบ้างนะครับก็เจ้าของรถก็ ช้านะครับรอรอหน่อยนะครับมันช้า มัวแต่ทะเลถลายครับยอมรับเลยครับว่าทะเลถลายครับไป ไปกับเสี่ยท็อปมาอะไรมาก็ต้องไปตามเขานะครับเพราะว่า เขามาแล้วเขาจะมาส่งก็พอเขาจะแวะมาส่งมันก็ต้องวิ่งอ้อมไปอ้อมมาแล้ว มากับเสี่ยวุฒิด้วยนะครับก็เลยต้องไปกับเขาตามๆกันไปนะครับ แล้วก็กลับมาตอนแกจะไประยองต่อก็คือผมก็ลงกลางทางนะครับ อ่าลงกลางทางให้แกวนขึ้นมอเตอร์เวย์ครับ เอ่อเสี่ยท็อปแกก็ดูแลดีครับเสี่ยท็อปดูแลดี กูเสี่ยวุฒิกูนินก็ดูแลดีครับแกช่วยออกค่า เอ่อค่าที่พักให้ ทั้งสองคนเลยครับทั้งเสี่ยท็อปทั้งเสี่ยวุฒิกูนิน ช่วยเอ่อเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารทุกอย่างนะครับ ก็เราก็เกรงใจครับผมเพราะว่าเราไปเขาเราก็ไม่ได้ออกอะไรเลย <laughs> เกรงใจเขา ขากลับมา เพราะว่าเขาไปกันทางระยองไปทางนู้นนะครับเขาก็เวลาเขากลับเขาก็จะกลับขึ้นไปทางอะไรนะ ขึ้นไปขึ้นกลับไปทางอ่า อะไรฉะเชิงเทราขึ้นไปอะไรนะเขาตะโก ไปเขาปักอะไรเงี้ย เสี่ยท็อปก็อาจจะแยกไปทางเขาปักเอ่อดินด่วนก็จะขึ้นทางเขาตะโกโดนดินแดง กลับบ้านนะครับ ผมก็ลงตรงนี้เลยขับมาถึงรังสิต มาถึงเส้นรังสิตนครนายกผมก็ลงตรงคลองสี่นะครับหน้าโลตัสขึ้นแท็กซี่กลับบ้าน อ่าเขาก็เลยขับรถ ขับรถต่อไป อ่า เลยถึงเกือบถึงคลองห้านะครับเบี่ยงออกขึ้นมอเตอร์เวย์ครับ จากนั้นตรงนั้นไปก็ไม่มีผมอยู่ในในระบบแล้ว <laughs> ผมก็กลับบ้านมาทำงานเหมือนเดิมครับ ก็ต้องขอบคุณทั้งเสี่ยวุฒิคุณนิน เสี่ยท็อป อ่า เจ๊แอมด้วยนะฮะ ที่ดูแล เรื่องอาหารเรื่องที่พักเป็นอย่างดีนะครับผม ต้องขอบคุณทั้ง อ่า ทั้งทีมงานเลยนะครับผม อ่า เพราะว่า เราก็เกรงใจครับผม เกรงใจเพราะว่า รายได้เราก็ไม่ค่อยมีเนาะช่วงนี้ ก็เลยขับรถให้เสี่ยท็อป ตลอดทางนะครับ แล้วก็ อ่า ไปเขาจะไปตรงไหนผมก็ขับรถให้ ขับรถไปรถไปตรงนู้นผมก็ขับไปตรงนี้ผมก็ขับ จัดให้ครับ <laughs> แต่แกชอบ แกชอบอะไร แกชอบ อะไรนะ เจ๊แอมกับเสี่ยท็อปแกจะชอบแบบ ขัดใจตลอดอะ ประมาณนั้นอะ ขัดใจเรื่องแบบว่า <laughs> เจ๊แอมจะเข้าปั๊ม แต่เสี่ย เจ๊แอมอยากจะเข้าเซเว่น แต่เสี่ยท็อปบอก โอ้ยไม่ต้องเข้าหรอก <laughs> ผมก็เลยขับไม่ถูกเลยว่า สรุปว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้ากันวะเนี่ย <laughs> คู่นี้ก็แบบฮาตลอด ทั้งสองคนเลยอะ ถ้าไปกับเสี่ยท็อปกับเจ๊แอมนี่สบายครับ สบายสบาย แกไม่ค่อย อ่า ไม่มีปัญหาอะไรครับ เอฟ ซี คนไหนไปหาไปเยี่ยมไปแวะเที่ยวบ้าน แกก็ดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ เสี่ยท็อป เพราะว่า เอฟ ซี ก็คงไม่ได้มาบ่อยๆแล้วครับ ผ่านแวะเจอกันทักทายกัน แกก็ต้อนรับอย่างดีนะครับ เสี่ยท็อปกับเจ๊แอมนะครับ แบบคู่ คู่ คู่รัก คู่รักสายฮาสายล่อง คู่นี้ก็จะเดินทางตลอดเวลานะครับ ไปไหนค่ำไหนนอนนั่น เพราะว่าต้องหารถขับ ต้องหา เอ่อ เรียกอะไร ต้องหารถ อ่า มาขายนะครับ หารถมาขาย ต้องไปดูรถนะครับ เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าสั่ง อยาก อยากได้รถ แกก็ไม่ได้แบบว่าซื้อมาง่ายๆนะครับ แกต้องวิ่งไปดู ว่ามันดีหรือไม่ดีครับ ถ้ามันไม่ดีก็ แกก็ไม่เอานะครับ แกก็ไม่เอามาให้ลูกค้านะครับ ก็ ค่ำคืนนี้นะฮะ ขอบคุณนะครับ พี่ๆทุกท่านวัยรุ่นทั้งหลาย ที่ติดตามรับชมนะครับผม มีแต่เรื่องพูดคุยนะครับ มีแต่เรื่องพูดคุย เรื่องซ่อมรถนี่ก็ อย่างตัวนี้ประกอบเครื่อง ทั้งตัวนี่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะฮะ มือมันเลอะนะครับ มือเลอะ แล้วก็ต้องมาอะไรเขาเรียกอะไร ต้องมาพูด มาพูดใส่โทรศัพท์ พอมาพูดใส่โทรศัพท์แล้ว มันก็ลืมเรื่องการทำงาน เดี๋ยวก็ลืมขันนู้นขันอันนี้ ก็เลยไม่ถ่ายดีกว่า แล้วก็ ไล่ไล่ประกอบ อ่าทำงานประกอบให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าตัวนี้ ลูกค้าเน้นประกอบให้ได้แบบสภาพเหมือนรถที่ไม่เคยได้ทำนะครับ มันก็เลยจะออกมาเป็นแนวๆนี้นะฮะเนี่ยครับ เนี่ย ไม่ได้ล้างนะครับ อ่าไม่ได้ล้างนะครับ เพราะว่าลูกค้า ต้องการสภาพเครื่องเหมือนเครื่องยกลงเฉยๆ เหมือนเครื่องไม่เคยโดนรื้อนะครับ เนี่ยฮะ มันมีหลายหลายแนวครับ การทำเครื่องนะครับ อ่าแล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบไหนนะฮะ อย่างตัวนี้ มันเป็นรถที่เขาทำเพื่อจำหน่ายนะครับ รถมือสองนะฮะ ก็เลยไม่ได้เน้นเรื่องต้องล้างให้สะอาด ก็คือเดี๋ยวเขายกเข้าไปแล้วนะครับ พอเขาเดี๋ยวเขาเอาไปยกใส่เองนะครับ พอเขายกเข้าไปแล้ว อ่าสตาร์ทเครื่องติด ถ้ามันติดแล้วเดินนิ่งดีอะไรดี พอรถมันวิ่งได้แล้ว เดี๋ยวแกก็จะเอามาให้ผมล้างห้องเครื่องทีหลังนะครับ เนี่ยครับ อ่าวงการนี้มันออกเทาๆครับ มันอยู่ยากฮะ <laughs> ผมรู้หมดเลยครับ ทุกรูปแบบนะครับ ผมรู้หมดแล้วครับ แค่ไม่พูดเฉยๆ <laughs> พูดไปก็เท่านั้น <laughs> นะครับผม แต่ถ้าเป็นงานผมเองนี่กับลูกค้านี่ก็คือ อ่าเราเปิดเผยบอกกันได้นะครับ อะไรดีก็บอกดีนะครับ อะไร save ได้ผมก็ save ให้นะครับผม อ่าลูกค้าต้องการแบบไหน ผมก็ทำให้ได้นะฮะ ลูกค้าอยาก save เงิน เงินน้อย ก็ทำให้ได้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เงินมันหายากนะครับ ทำคืนนี้นะครับ นอนหลับฝันดี ใครเข้ากะดึก ใครขับรถตอนดึกๆ ขับรถตอนดึกๆ ขับรถบรรทุก รถส่งสินค้ารถทัวร์ รถโดยสาร ขอให้ขับด้วยความระมัดระวังนะครับ ง่วง ง่วงก็จอดพักจอดนอนนะฮะ ขอให้มีความสุขนะครับกับการทำงานนะครับผม ทุกอาชีพ ต้องสู้ครับผม เพื่อครอบครัว เพื่อตัวเอง และเพื่อเซเว่น ถ้าไม่มีเงินเราไม่สามารถเข้าเซเว่นซื้ออะไรได้นะครับ ขอบคุณนะครับ หลับฝันดีครับกับก.เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะวัยรุ่นทั้งหลาย ขับรถระวังระวังเด้อ ด้วยความเป็นห่วงจากลุงเก่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ